สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมจะมาคุยกับเพื่อนๆ ถึงการปลูกสับปะรดสีนะครับ เราจะปลูกความลึกเท่าไหร่นะครับ เวลาย้ายมาปลูกใหม่ๆนี่ เพื่อที่จะให้ต้นเขาสวยงามและก็ไม่เน่านะครับ การปลูกนี่เราจะอ้างอิงไปถึงระดับความลึกนะครับของแท้งนะครับ หรือคัพนะครับ ก็คือกรวยตรงกลางของสับปะรดสีนะครับ บ้านเราก็อาจจะเรียกว่าถ้วยก็ได้ครับ ถ้วยหรือถังรับน้ำนะครับ ตรงนี้ของเขานี่ เราจะปลูกไม่ให้ระดับแท้งนี่อยู่ต่ำกว่าระดับของมะพร้าวสับที่เราใช้ปลูกนะครับ ก็เช่นแบบนี้นะครับ ต้นที่เราตัดมานะครับ หน่อที่เราตัดมานี้ที่จริงแล้วเราสามารถกะดูก็ได้นะครับว่าระดับของแท้งมันถึงไหนนะครับ เราก็ปลูกไม่ให้ลงข้างล่างกว่านั้นนะครับ ผมก็จะลองวัดให้ดูนะครับว่าลึกแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็แหย่ไม้ลงไปนะครับ ก็จะรู้ระดับความลึกแล้วนะครับ นี่นะครับแท้งก็ถึงตรงนี้นะครับ ฉะนั้นเวลาปลูกนี่เราอย่าปลูกให้ลึกกว่าตรงนี้นะครับ ถ้าปลูกให้ลึกกว่านี้นะครับ ลงไปลึกกว่านี้นี่ที่ลึกกว่าระดับแท้งของสับปะรดสีนะครับ โอกาสที่จะเน่าก็จะสูงนะครับ ก็ควรจะปลูกให้ถึงแค่นี้ก็พอนะครับ วัสดุปลูกก็ใช้มะพร้าวสับอย่างเดียวนะครับ ขุยมะพร้าวนี่ทำให้แน่นเกินไปนะครับ มะพร้าวสับก็ต้องแช่น้ำไว้แล้วนะครับ เพื่อให้มันมีความอ่อนนุ่มนะครับ เวลายัดก็จะได้ต้นอยู่แน่นดีนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่ให้ลึกมากกว่านั้นนะครับ ที่ระดับนี้นะครับ เป็นระดับที่แท้งของสับปะรดสีนะครับก็ยัดเข้าไปนะครับ ให้แน่น เหตุผลที่เราใช้มะพร้าวสับนะครับ ไม่ใช้ขุยมะพร้าวเพราะว่าขุยมะพร้าวนี่อมน้ำมากกว่ามะพร้าวสับนะครับ น้ำผ่านไม่สะดวกเท่าไหร่สำหรับสับปะรดสีนะครับก็แน่นดีแล้วนะครับนี่ครับ ระดับนี้นะ เวลารดน้ำไปน้ำก็จะอยู่ในแท้งนะครับ ก็ไม่ลึกเกินไปกว่านี้ แค่นี้ก็สับปะรดสีก็จะไม่เน่าแล้วนะครับ วันนี้ก็ฝากเกร็ดเล็กน้อยสำหรับผู้ปลูกเลี้ยงสับปะรดสีแล้วก็เพื่อนๆผู้รักการเกษตรไว้เท่านี้นะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ